เบิ่งหญ้าดูพี่น้อง นี่เต็มอึ้งตึงอยู่นี่ เบิ่งมันสิเฮ็ดได้บ่พี่น้อง หน้างานนี่ ไฮ่นี่ นาปราบเซียนนะพี่น้องนี่ จม <laughs> คันไปปั่นฮอดสองเที่ยวสามเที่ยวแล้วจมเนาะพี่น้องนี่ เนี่ย ปกติแล้วเที่ยวที่สองก็ยังอยากจมอยู่นี่พี่น้อง นี่เบิ่ง เอาสิเฮ็ดให้เพิ่นได้บ่นี่ ไป ไป เอาไป เอาไป บอกเล่า 90 แล้วพี่น้อง สำหรับนางานใดที่ไปปั่นแล้วรู้สึกว่ามันสิจมเนาะพี่น้อง เฮาพยายามจะเหยียบฮอยเก่าเนาะพี่น้อง อันนี้คือตรงนี้คือฮอยเก่าของล้อนะพี่น้อง นี่ บัดนี้เฮามารอบใหม่นะพี่น้อง สำหรับการตีดินนะ เฮาต้องเหยียบแบบนี้พี่น้อง หยับเข้ามาประมาณจัก 20 เซนพี่น้อง นี่ หยับเข้ามาจัก 20 เซน เพราะว่าโรตารี่เฮามันโผล่ออกมาอยู่แล้วนะพี่น้อง นี่ มันโผล่ออกมาอยู่แล้ว คือมันจะเก็บงานขอบตรงนี้ไปพอดีนะพี่น้อง นี่ เฮาต้องเหลือไว้ประมาณ 20 เซน ถ้าเฮาเหยียบฮอยเก่าเนี่ย มันจะเกิดปัญหานะพี่น้อง การจมของรถ เพราะว่าหน้างานนี้มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะจมนะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ การหลีกเลี่ยงการจม เทคนิคง่ายๆนะพี่น้อง เทคนิคง่ายๆ ช่วยได้นะพี่น้องนี่นะ เห็นบ่พี่น้อง นี่มันจะจมแล้ว มันจะหล่มแล้ว เราจะต้องเอาโรตารี่ขึ้น เอาพี่น้อง เอาโรตารี่ขึ้น ไป ไป เสียวพี่น้อง เสียว เอาขึ้นก่อน อีกอย่างหนึ่งนะพี่น้อง ถ้ามันเกิดปัญหานะพี่น้อง เขาใส่เกียร์รถต่ำนะพี่น้อง ถ้าสมมติว่าเขาเกิดปัญหานะพี่น้อง นี่ใช้โรตารี่ปั่นที่สอง ใส่เกียร์เต่านะพี่น้อง แล้วก็เกียร์เดินหน้า ใส่เกียร์สามหรือเกียร์สี่ก็ได้เด้อพี่น้อง ไปช้าๆ นี่ไปช้าๆนี่พี่น้อง ไปช้าๆ รอบ นี่ไปช้าๆพี่น้อง หญ้าหลายๆจังซี่ เห็นหญ้าบ่พี่น้อง หญ้าเยอะๆ ไปช้าๆ พี่น้อง ช้าๆ เอารอบเดียวเอาให้มันจบเลยพี่น้อง บ่ต้องมาอีก เดี๋ยวมันเกิดปัญหาการจม จบทริปมื้อนี้พี่น้อง นี่ สามตะกร้า บ้านหมู่เจ้าเอิ้นหยังบ่รู้เนาะพี่น้อง นี่ แต่ว่าบ้านผมเอิ้นสามตะกร้า เนี่ย บ้านผมเอิ้นสามตะกร้า จัดไปเนาะพี่น้อง นะ สามตะกร้า พุ้น บ่ งานนี้ปราบเซียนนี่กัน ของหน้าเพิ่นดำอยู่ สามตะกร้าสองตา อ่ะ จบแล้ว ท่งนี่ นะ ไป หน้าดำ อู้ย พี่ มัดก้า มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากดำนา เนี่ย พุ้น พุ้น ไปพุ้น ของนาเพิ่นมักถากหญ้าพุ้น เฮ็ดให้ดีปานใดเพิ่นก็ถากคือเก่า ของคนมักถาก